สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ก็คือเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับหอพักในบ้านเรานี่แหละครับ โดยเราจะอิงจากข้อมูลเกี่ยวกับพระราชบัญญัติหอพัก พศ 2558 นะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ พรบหอพัก 2558 เนี่ยแหละค่ะ เป็นกฎหมายหลักเลยที่เข้ามาจัดระเบียบธุรกิจหอพักทั่วประเทศเรา มีผลใช้มาตั้งแต่น่าจะสิงหา 58 แล้วนะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอะค่ะ ทั้งกับคนทำหอพักแล้วก็คนอยู่
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะเหมือนก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีกติกาชัดเจนเท่านี้มั้งครับ งั้นก่อนอื่นเลยครับคำว่าหอพักที่กฎหมายนี้พูดถึงเนี่ย มันหมายถึงแบบไหนบ้างครับ ใช่ทุกที่ที่เราเช่าอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่เชิงซะทีเดียวนะคะ ตามนิยามในกฎหมายเลยเนี่ยหอพักจะหมายถึงสถานที่ให้เช่าอยู่เป็นรายเดือนนะคะ ที่สำคัญคือต้องมีห้องพักตั้งแต่ 5 ห้องขึ้นไปค่ะ แล้วก็ต้องมีคนพักรวมกันเกิน 20 คนด้วย เพราะฉะนั้นพวกหอพักนักศึกษา หอพักคนทำงานที่เข้าเกณฑ์เนี้ยก็จะอยู่ใต้กฎหมายนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ถ้าเช่าบ้านเป็นหลังหรือห้องพักที่ไม่เข้าเกณฑ์นี้ อันนั้นก็จะอยู่นอกนิยามไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเจาะจงไปที่ธุรกิจให้เช่าแบบหอพักจริง ๆ ทีนี้พอเข้าข่ายเป็นหอพักตามกฎหมายแล้ว ผู้ประกอบการต้องทำอะไรบ้างครับ มีข้อกำหนดอะไรหลักๆ บ้าง
มีหน้าที่หลักๆ เลยค่ะ อย่างแรกก็ต้องไปขออนุญาตก่อนค่ะ ขออนุญาตจัดตั้งหอพักกับทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน หรือดยนะคะ
ดยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีผู้จัดการหอพักที่เขาต้องผ่านการอบรมมาโดยเฉพาะ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องติดประกาศต้องแสดงรายละเอียดค่าเช่า ค่าบริการอื่นๆ รวมถึงเงื่อนไขในสัญญาให้ชัดเจนเลยนะคะ ให้ผู้เช่าทราบก่อนตัดสินใจทำสัญญา
ครับ การแสดงรายละเอียดนี่สำคัญจริง ๆ ครับ แต่ที่ผมว่าน่าจะกระทบกับผู้เช่าโดยตรงเลยก็น่าจะเป็นเรื่องข้อห้าม โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยครับ กฎหมายห้ามผู้ประกอบการทำอะไรบ้างครับ
ค่ะของกฎหมายฉบับนี้ ข้อแรกเลยนะคะสำคัญมากคือ ห้ามเรียกเก็บเงินประกัน หรือที่เราเรียกค่ามัดจำอะค่ะ ห้ามเก็บเกินค่าเช่า1เดือนเท่านั้น
โห เดือนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดือนเดียว
อันนี้น่าจะเรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะปกติเราจะเจอเก็บกัน 2 เดือน 3 เดือนก็มี
ใช่เลยค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วแบบนั้นคือผิดกฎหมายนี้นะคะ
ครับผม โอ้โห อันนี้ช่วยลดภาระผู้เช่าได้เยอะเลย โดยเฉพาะแบบน้องๆนักศึกษาหรือคนเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ
ถูกต้องค่ะ นอกจากค่ามัดจำแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องค่าน้ำค่าไฟ อันนี้ก็ห้ามเก็บเกินอัตราที่การไฟฟ้าการประปาเขากำหนด
อือหือ
หรือถ้าจะคิดแบบเหมาจ่ายก็ต้องตกลงกันให้ชัดเจน แล้วก็ต้องสมเหตุสมผลด้วย ไม่ใช่บวกกำไรเยอะๆนะคะ แล้วก็มีอีกค่ะ คือห้ามบังคับซื้อบริการเสริมที่ไม่จำเป็น
อย่างเช่น
อย่างเช่น พวกอินเทอร์เน็ต เคเบิลทีวีหรือบางทีมีค่าบัตรผ่านประตูแยกต่างหากอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าผู้เช่าไม่ต้องการก็บังคับไม่ได้ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ห้ามใช้วิธีการรุนแรงข่มขู่คุกคาม หรือว่าไล่ผู้เช่าออกจากหอโดยไม่มีเหตุผลอันควร หรือโดยพลการนะคะ
โห ฟังดูแล้วนี่คือ คุ้มครองผู้เช่ามากๆเลยนะครับ แล้วในมุมกลับกันล่ะครับ ผู้พักอาศัยเองเนี่ยเขามีสิทธิอะไรที่กฎหมายนี้รับรองไว้บ้างครับ
ผู้พักก็มีสิทธิพื้นฐานตามที่ควรจะเป็นเลยค่ะ เช่น สิทธิที่จะต้องได้รับสัญญาเช่าที่เป็นธรรมนะคะ รายละเอียดต้องครบถ้วนชัดเจน
ครับ
แล้วก็สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินระหว่างที่อยู่ในหอพัก และถ้าหากรู้สึกว่าผู้ประกอบการทำผิดกฎหมายหรือเอาเปรียบ เช่น เก็บค่ามัดจำเกิน หรือค่าน้ำค่าไฟแพงผิดปกติมากๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้ค่ะ
อ๋อร้องเรียนได้ และถ้าเจอปัญหาจริง ๆ จะไปร้องเรียนที่ไหนได้บ้างครับ
ร้องเรียนได้หลายที่เลยค่ะ ที่แรกเลยก็คือ กรมกิจการเด็กและเยาวชน ดยที่บอกไปตอนแรกนะคะ เพราะเขาดูแลกฎหมายนี้โดยตรง
ครับดย
หรือจะไปที่สคบ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ก็ได้เหมือนกันค่ะ
สคบนะครับ
ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางก็มีสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร 1300 ค่ะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับผม มีหลายช่องทางอยู่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดผู้ประกอบการเขาฝ่าฝืนไม่ทำตามกฎพวกนี้แล้วครับ บทลงโทษเป็นยังไงบ้างครับ มันบังคับใช้ได้จริงจังแค่ไหน
มีบทลงโทษชัดเจนค่ะ ในพรบระบุไว้เลย ถ้าสมมติว่าไม่ยอมไปขออนุญาตเปิดหอพักให้ถูกต้องเลยนะคะ อันนี้มีโทษปรับสูงสุดถึง 50,000 บาทค่ะ
โอ้ยไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้าทำผิดข้อกำหนดอื่น ๆ เช่น เก็บค่ามัดจำเกิน หรือไม่ยอมคืนเงินประกันตามเงื่อนไขอย่างเงี้ย ก็มีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป แล้วแต่กรณีไปค่ะ แล้วถ้าทำผิดซ้ำๆหรือแบบว่าละเมิดสิทธิผู้เช่าร้ายแรงมากๆ เนี่ย อาจจะถึงขั้นถูกเพิกถอนใบอนุญาต
อ๋อ
หรือว่าสั่งปิดกิจการไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ก็สรุปได้ว่าพรบหอพัก 2558 นี้เหมือนมาวางกรอบกติกาให้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ สร้างสมดุลระหว่างผู้ประกอบการกับผู้พักอาศัย โดยเฉพาะไอ้เรื่องเพดานค่ามัดจำกับการคุมค่าน้ำค่าไฟนี่ ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่ช่วยลดปัญหาการเอาเปรียบได้จริง ๆ
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของกฎหมายนี้ก็คือ การที่รัฐพยายามเข้ามาดูแลสร้างมาตรฐาน แล้วก็ให้ความคุ้มครองกับการพักอาศัยในรูปแบบหอพักโดยเฉพาะเลย เพราะว่าผู้เช่าส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่ม อย่างที่ว่าค่ะ นักศึกษาคนเริ่มทำงาน ซึ่งอาจจะอยู่ในสถานะที่ ต่อรองได้น้อยกว่ากลุ่มอื่น กฎหมายนี้ก็เลยเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็ทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันว่า ในเมื่อมีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างละเอียดสำหรับหอพักตามนิยามนี้แล้วเนี่ยแล้วการเช่าที่พักอาศัยในรูปแบบอื่นๆล่ะคะ อย่างเช่น การเช่าห้องพักในตึกแถวที่อาจจะมีไม่ถึง 5 ห้อง หรือการเช่าบ้านทั้งหลังที่มันไม่เข้าข่ายพรบนี้เลย ผู้เช่ากลุ่มนั้นๆเนี่ยเขาจะมีกลไกอะไรมาคุ้มครองสิทธิของเขาได้เท่าเทียมกันบ้าง หรือว่าจะต้องไปอิงตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการเช่าทรัพย์อย่างเดียวเลย อันนี้ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าคิดตามเหมือนกันนะคะ